ครับ
แต่ที่มาใส่พระปิดตาเนี่ย
ครับ
เมย์มีสาเหตุนะว่าทำไมถึงมาใส่
เพราะว่า
เพราะว่าเมย์เนี่ยได้ไปเจอ Facebook ของพี่คนหนึ่งชื่อว่าพี่เปิ้ลบุญยวิจิตร
อืม ครับ
พี่คนนี้เนี่ยเขาทำธุรกิจส่งออก
อืม
มูลค่าน่าจะระดับพันล้านได้ค่ะพี่
ครับ
คือเขารวยมากอะ
อืม
ส่งออกทีนะคะ วันหนึ่งเนี่ยปิดดีลได้ห้าสิบล้าน ปิดดีลได้ร้อยล้านปิดดีลได้โอ้โหแบบหลายร้อยล้าน
อืม ครับ
แล้วเขาใช้พระหลวงปู่ชม
อืม
จากเดิมที่เราศรัทธาอยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยเขาใส่เขาใช้แล้วรวยอะ
อาๆๆ
เราก็เลยอยากจะไปหาใช้ตามเขาด้วย
อาๆ
เราก็เลยได้เป็นเนี่ยพระปิดตาองค์เล็กๆอ่าองค์นี้ก็เลยมาใส่ขึ้นคอเลี่ยมทอง
ๆ ครับ ครับ
แล้วนี่คือปิดตาองค์นี้เนี่ยกับเหรียญลงเจอะค่ะพี่
ครับ
เมย์ขาดไม่ได้เลย
ติดตัวตลอด
เพราะว่าปิดตาองค์นี้ตั้งแต่เมย์ใส่นะคะ คือการเงินเนี่ยราบรื่น ไม่เคยฝืดเคือง
อืม ๆ อืมๆๆ
แล้วเหรียญลงเจเมย์ใช้แล้วเฮง
ครับผม
เรื่องเงินกับเฮง
อืม
เข้ากันพอดีเลย ขาดไม่ได้เลย
โอ้โฮ